สวัสดีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่าน รองนะครับท่านผู้ช่วยนะครับ <laughs> ท่านผู้ช่วยจากธนาคารแห่งประเทศไทย และทีมงานธนาคารแห่งประเทศไทย และก็ผู้ประกอบการ SME ภาคเหนือทุก ๆ ท่านนะครับ ก็ผมขอใช้ระยะเวลาไม่เกิน 20 นาทีนะครับ เพื่อจะขออนุญาตนำพาทุกคนให้เข้าใจถึงเทคโนโลยีนะครับ ที่จะมาเกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการ SME นะครับ ผมอนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับ ผมแซมตันสกุลนะครับ มีประสบการณ์ทำงานในธนาคารกว่า 20 ปีนะครับ แล้วก็ปัจจุบันออกมาเป็น ที่ปรึกษานะครับทางด้านเทคโนโลยีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ AI แล้วก็มาเป็นบอร์ดบริหารให้กับร้านอาหารในเครือมากุโร่โรงพยาบาลธนบุรีนะครับ แล้วก็รถไฟฟ้า Next นะครับ ก็เอาเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะอยู่ในภาคอุตสาหกรรมใดก็ตามนะครับ วันนี้เองผมจะมาเล่าให้ทุกๆท่านนะครับ ทราบถึง ความที่เราเรียกว่า Mega Trend 2030 อยากให้ทุกๆคนได้เห็นภาพว่า 2030 เหล่านี้มันจะเกิดอะไรขึ้น และหลังจากนั้นจะฉายภาพทีหลังว่าถ้าเทคโนโลยีอะไรที่ พี่ๆ SME ทุกคนจะต้องนำกลับเอาไปใช้ในธุรกิจแล้วก็จะต้องเตรียมพร้อมนะครับนี้ ถ้ามองเห็นถึงภาพเนี่ยโอ้โห Mega Trend เรามีถึง 10 เทรนด์ด้วยกัน วันนี้ผมขออนุญาตไปทีละตัวแล้วกันด้วยความรวดเร็วนะครับ เพื่อให้พี่ๆเห็นภาพว่าวันนี้ 10 เทคโนโลยีที่เราควรจะต้องเตรียมพร้อมนะครับ ให้เห็นก่อนว่า 2030 มีอะไรบ้าง เรื่องแรกคงไม่พ้นครับคือเรื่องของ AI นะครับ วันนี้มาเข้าใกล้ชีวิตของทุกคนแล้ว วันนี้ผมว่าทุกคนก็คงใช้ ChatGPT ใช้ Gemini ในการหาข้อมูลที่เกิดขึ้น วันนี้เราอยู่ในโลก AI ของยุคที่ 3 นะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคที่2เนี่ย วันนี้เราทุกคนได้ใช้ Generative AI ก็คือ ChatGPT อย่างที่กล่าวมา วันนี้เรากำลังข้ามไปสู่ ยุคที่เราเรียกว่า Agentic AI คือ AI ที่ทำหน้าที่แทนคนได้เลย นะครับหนักในหลากหลายเรื่องตัดสินใจในบางเรื่องได้ มีคนบอกชัดเจนครับ ว่า AI มันเริ่มทำหน้าที่แทนคนได้ ปัจจุบันนี้ใน Research บอกว่ามีทั้งหมดในโลกนี้มีทั้งหมด 1,036 อาชีพ ทราบหรือไม่ว่าเขาบอกมาเรียบร้อยว่าในไม่เกินอีก 5 ปีหรือ 2030 จะมี 96%ของอาชีพนะครับ ไม่ใช่ 96 อาชีพ 96%ของอาชีพ จะถูกแทนที่ด้วย AI แล้วเราจะทำหน้าที่ยังไงต่อ นี่คือสิ่งคำตอบที่เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าเราจะต้องข้ามมันและจะต้องทำงานกับมันไปได้อย่างไร อีกไม่นานหลังจากผ่านยุคนี้มันจะเป็นยุคที่เราเรียกว่า humanoid AI ก็คือถ้าเราเห็นหุ่นยนต์เริ่มเดินได้ เริ่มทำงานแทนได้ นี่คือยุคที่มันก้าวผ่านข้ามไปอีกขั้นหนึ่ง และจะไปสูงสุดที่มันเราเรียกว่ายุคของ AGI ก็คือยุคที่มันทำงานแทนคน ถ้าพี่ๆเคยดูหนังเลยเรื่อง Robocop นะฮะที่มันทำแทนคนได้ทุกอย่างเลย นี่คือเราเรียกว่ายุค AGI อย่างแท้จริง นั่นคือเรื่องแรกนะครับ เทคโนโลยีที่ 2 ครับ Quantum Computing หลายคนอาจจะเคยได้ยินแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคือทำอะไร Quantum เมื่อเราใช้ AI เยอะๆ พี่ก็รู้ว่ามันจะคำนวณ ให้มันแม่นยำและรวดเร็วต้องใช้พลังงานมหาศาลในการคำนวณเกิดขึ้น นี่คือเทคโนโลยีที่ช่วยการคำนวณทุกอย่างให้เร็วขึ้น ให้ AI เวลาพี่ถามแล้วมันตอบได้อย่างรวดเร็วและทันใจและได้ถูกต้อง นี่คือเทคโนโลยีที่กำลังผลิตขึ้นมาเพื่อจะทำตอบสนองอย่างพวกเรา เมื่อมันเร็วขึ้น มันก็จะมีแก๊งที่คอยจะเจาะรหัสของพวกเรานะครับ เรียกว่า cryptographic เนี่ยพยายามจะเจาะรหัสของพวกเราเข้ามาในเรื่องของระบบสารสนเทศหรือ IT ที่เราใช้อยู่ แน่นอนเมื่อมีคนอยากเจาะเราก็ต้องมีคนป้องกันนะครับนั่นก็เรียกว่า post quantum security นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ภายในอีก 5 ปี และป้องกันที่เกิดขึ้น วันนี้ไม่ว่าบริษัทของท่านจะมีเรื่องของเว็บไซต์ มีเรื่องของข้อมูลฐานลูกค้า เราจะต้องทำความเข้าใจของเรื่องพวกนี้ให้ดี เพราะเราต้องปกป้องข้อมูลของลูกค้าให้ดีที่สุดนะครับ ไปเรื่องที่ 3 เรื่องนี้ดูเหมือนไกลตัวแต่มันจะใกล้ตัวเข้ามาเรื่อยๆ เราเรียกว่าเรื่องของ biotech สิ่งที่มีเกิดขึ้นในเรื่องของ genomic หรือของจีน วันนี้เราเริ่มจะเอายีนของเราไป test เพื่อจะดูว่าเรามีโอกาสที่จะเป็นโรคร้ายแรงได้หรือไม่ ซึ่งมันก็ดูแล้วน่ากลัวว่ามันสามารถคำนวณ prediction โดยใช้ AI ในการคำนวณว่าเราจะมีโอกาสเป็นโรคร้ายแรงได้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ หรือจะมีการทำวิศวะพันธุกรรมเกิดขึ้น เพื่อให้เราเข้าถึง ระบบยาที่สามารถคิดค้นได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ในอดีตเราอาจจะคิดค้นยา อย่างเช่น ยา วัคซีนในเรื่องของโควิด ซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลาถึง 6 3 ปี ปัจจุบันลดระยะเวลาถึง 6 เดือน หรืออาจจะเร็วกว่านี้เหลือ 3 เดือนก็ได้ หรือกระทั่งเป็นเรื่องของ neurotech ที่เกิดขึ้น วันนี้มันเรื่องของการระบบสมองเราเรียกว่า brain computer interface หรือ BCI ซึ่งเอาไปช่วยคนที่ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เป็น stroke หรือเป็นพาร์กินสัน สามารถที่จะสั่งงานทางสมองได้ นี่คืออีกไม่เกิน 5 ปีเราก็จะเห็นเรื่องของพวกนี้ที่เกิดขึ้น และแน่นอนเรื่องถัดไป ซึ่งเดี๋ยวทางวิทยากรของ แบงก์ชาติก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องของ Green หรือ Climate Tech ที่เกิดขึ้น วันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่อง Green Tech Tech ที่เราเชื่อว่าถ้าผู้ประกอบการสนใจในเรื่องของ Green แล้ว เราจะมีผลประกอบการที่ดี เพราะคุณมีธรรมาภิบาลในเรื่องของการที่เข้าใจเรื่องของสิ่งแวดล้อม วันนี้เราจะเห็นเทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามาที่ชื่อว่าเทคโนโลยีนิวเคลียร์ หลายคนคงตกใจว่าทำไมถึงเอานิวเคลียร์กลับมาใช้ แต่ต้องบอกนะครับว่านิวเคลียร์มี 2 ประเภท เรียกว่าฟิวชั่นกับฟิชชั่น สิ่งที่เราเคยเจอกัมมันตภาพรังสีที่มันเคยระเบิดที่ฟุกุชิมะ นั่นมันเป็นเรียกว่าเทคโนโลยีที่เรียกว่าฟิวชั่น แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีเปลี่ยนไปเรียบร้อย นิวเคลียร์มีแบบใหม่ที่เราเรียกฟิชชั่นที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นพลังงานที่สะอาดที่สุดในโลก วันนี้ประเทศเยอรมันประกาศแล้ว ว่าจะต้องเปลี่ยนโรงงานไฟฟ้าให้มาเป็นโรงพยาบาลนิวเคลียร์แบบฟิชชั่น ซึ่งแตกต่างจากที่เราคิดว่าเรากลัวเรื่องของ โรงงานแบบนิวเคลียร์แบบสไตล์ฟิวชั่นมาก่อน นี่สิ่งที่เราก็จะเจอเกิดขึ้น ต่อมาเราก็จะต้องเข้าใจในเรื่องของการบริหารคาร์บอน ว่าเราปล่อยคาร์บอนออกไปเท่าไหร่ เราจะลดคาร์บอนได้เท่าไหร่ เพื่อที่ต่อไปเวลาที่มีภาษีทางคาร์บอนที่เกิดขึ้น เราจะเสียภาษีเรื่องนี้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ หรือถ้าดีกว่านั้นเราสามารถที่จะขายคาร์บอนเครดิตออกไปได้เลย อันต่อมานี่คือสิ่งที่เริ่มเข้าใกล้มาทุกครั้ง วันนี้เราอยู่ในประเทศที่เราใช้ 5G ที่รวดเร็วและทันสมัยมาก ไม่ว่าวันนี้ถ้าคุณมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศ คุณก็จะเห็นไม่ว่าจะเป็นในยุโรปหรือในประเทศจีน ไม่มีประเทศไหนที่สู้เรื่อง 5G หรือความเร็วของเราทางมือถือได้เลย แต่วันนี้เราก้าวข้ามขึ้นไปในเทคโนโลยีที่เรียกว่า 6G แต่ 6G อาจจะยังไม่มาถึงในฝ่าย พวกเราให้เราใช้ก่อน แต่จะเข้าไปสู่ในโรงงานอุตสาหกรรม อยู่ในรถยนต์ที่สามารถที่จะขับเคลื่อนด้วย ความเร็วแบบ 6G ที่สามารถตอบสนองทุกอย่างได้เร็วขึ้น ไปกระทั่งที่มันมีชื่อคำว่า Edge Computing ต่อไประบบ 6G หรือระบบคอมพิวเตอร์จะไปอยู่ใน IoT ที่อยู่ในโรงงาน โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องส่งข้อมูลขึ้นระบบคลาวด์หรือระบบ System ให้มันคำนวณอยู่ตรงนั้นได้เลยทันที นี่คือสิ่งที่เราจะเห็นภาพในเร็วๆนี้กับ 6G ที่เกิดขึ้น ไปกระทั่งว่าต่อไปเราจะมีระบบดาวเทียมส่วนตัว ใครเคยได้ยินเรื่อง Starlink วันนี้ถ้าพี่ๆไปอยู่บนดอย ออกไปบนเกาะ ไกลๆ แล้วไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ต้องกลัวแล้ว ต่อไปเราจะมีดาวเทียมของเราส่วนตัวเองที่เกิดขึ้น ซึ่งก็มีจองกันไปและเริ่มใช้งานกันไปแล้วด้วย นี่คือภาพที่เราเห็นในเรื่องของความที่เป็นในเรื่องของ connectivity ทุกอย่างมันจะได้เร็วรวดเร็วยิ่งขึ้น ภาพถัดมาหลายคนคงเห็นช่วงโควิด มีคนพูดถึงเรื่อง Metaverse อย่างเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้ Metaverse ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่มาในภาพที่ รูปแบบที่พวกเราใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของแว่นตา AR VR เองก็ตาม วันนี้เราสามารถใส่แว่นตาแล้วสามารถเห็นภาพที่เกิดขึ้นเสมือนจริง ที่สามารถจะทำการทดลองหลาย ๆ อย่างได้จริง ไม่ว่าจะเป็นนักทดลองขับเครื่องบิน หรือจะเป็นการดูคอนโดมิเนียมอสังหาริมทรัพย์ต่าง ๆ ผ่านจากกล้อง AR VR อย่างเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ถ้าใคร ๆ พี่ ๆ แฟนเป็นแฟนหนังเรื่อง Dragon Ball ถ้ารู้จักตัวเบจิต้า มันจะมีแว่นตาอันนึงที่สามารถมีแสงสีเขียวออกมา แล้วก็จะอ่านข้อมูลได้หมดเลย วันนี้มาเรียบร้อยแล้ว ผมสามารถเห็นท่าน แล้วก็รู้หมดเลยว่าท่านใช้โซเชียลมีเดียอะไร มองไปที่ร้านอาหารร้านอาหารนี้ได้เรตติ้งจากวงในเท่าไหร่ Google Review เท่าไหร่ มันมาเรียบร้อยแล้วกับแว่นตาแบบนี้ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกอยู่ในโลกเสมือนจริงเข้าไปทุกวันทุกวัน สิ่งที่เราเห็นต่อมาหลังจากที่เป็นเรื่องของ AR VR ก็จะเป็นเรื่องของ Autonomous ที่เกิดขึ้น คงปฏิเสธไม่ได้ วันนี้เราเห็นรถแท็กซี่ที่เป็นของ Uber ในสหรัฐอเมริกา เริ่มขับด้วยตัวเองแล้ว วันนี้เราเห็นการขับรถยนต์ self driving ที่เกิดขึ้น และอีกไม่นาน ถ้าเมืองไทยมีการจราจรที่ดีกว่านี้ มีการมอเตอร์ไซค์ปาดหน้าที่น้อยกว่านี้ แน่นอนเราคงอาจจะได้เห็น self driving car ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยก็ได้ แต่ทั้งหมดนี้มันก็ต้องมาจาก 6G ที่บอก ถ้ามันสามารถส่งสัญญาณได้ตอบสนองอย่างรวดเร็ว เรื่องของพวกนี้ก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในโรงงานอุตสาหกรรม ท่านก็จะได้เห็นเรื่องของ robotic มากขึ้น ในการที่จะทำแทนคน หรือวันนี้คุณก็เริ่มเห็นในร้านอาหารอย่างสุกี้ MK ก็เริ่มใช้ robot ในการส่ง บางโรงแรมก็เริ่มใช้ robot ในการส่งของขึ้นไปข้างบน เพราะฉะนั้นเราเห็นภาพที่เกิดขึ้น และคุณจะปฏิเสธไม่ได้ว่า robot มันทำงานแทนคนได้ 24 ชั่วโมง ไม่มีคำว่าบ่น ไม่มีคำว่าเหนื่อย นี่คือสิ่งที่ผู้ประกอบการกำลังเริ่มปรับตัวในการใช้ robot ให้เกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าอีกเรื่องเทคโนโลยีหนึ่งก็เริ่มเข้ามาใกล้ตัวเรา เราเรียกว่า smart material วันนี้อุปกรณ์ที่เสื้อผ้าหรือเฟอร์นิเจอร์ที่คุณทำงานต่างๆ วันนี้มันเริ่มเปลี่ยนมากขึ้นเนื่องจากเราเริ่มหาไม้ยากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้มันก็จะมี material ต่างๆ ที่เอามาแทนวัสดุเหล่านี้ที่เกิดขึ้น เพื่อทำให้เกิดการรักสิ่งแวดล้อมมากขึ้น หรือไม่กระทั่งว่าจะเป็นเรื่องของนาโนเทคโนโลยี วันนี้มีการผลิตยา เพื่อที่จะทำให้ไซส์ของโมเลกุลมันเล็กลง และสามารถส่งถ่ายไปถึงเซลล์ที่เราต้องการกำจัดอย่างเซลล์มะเร็งที่ต้องเป็น target therapy ได้ง่ายขึ้น เหล่านี้มันก็จะเริ่มเข้ามาใกล้กับชีวิตเราขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายสิ่งที่เรามองเห็นก็คือว่าเรื่องของ Cyber Security เทคโนโลยีมันไปเร็วมาก แต่ Cyber Security มันก็น่ากลัวมากเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราต้องมีการป้องกันในเรื่องของ Cyber Security เหล่านี้ให้ดีที่สุด เราจะต้องเข้าใจว่าวันนี้เราใช้ Mobile Banking เองก็ตาม เราก็ต้องทุกธนาคารก็ต้องเพิ่มพัฒนาในขีดความสามารถที่จะต้องเจอในเรื่องของการเป็น Cyber Security เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากให้ ทุกคนได้เห็นว่าเอามาว่าเมื่อกี้ที่เล่ามา 9 ตัว 10 ตัวมาผสมเป็นตัวเดียวเนี่ย3เหลือแค่ 3 อย่างเนี่ยอยากให้จำอยู่แค่ 3 อย่าง อย่างแรกคือเรื่องของ AI บวกควอนตัมบวกไบโอเทค สิ่งที่เราจะเจอต่อไปก็คือ ยารักษาโรคที่จะใช้ AI และใช้ควอนตัมในการคำนวณ ทำให้มายาเหล่านี้ผลิตเร็วขึ้น ไม่ว่าต่อไปจะเจอโรคร้ายแรงอะไร เจอโควิด 2 โควิด 2050 หรือโควิด 2040 ก็ตาม ต่อไปนี้ยาจะผลิตได้เร็วขึ้น รักษาได้เร็วขึ้นเช่นเดียวกัน อย่างที่สองเราจะไปอยู่ในโลกที่มันจะเป็น autonomous มากขึ้น เพราะเราจะมีเทคโนโลยี 6G และเรามีการทำ Metaverse เห็นภาพ ในอนาคตภาพเสมือนจริงมากขึ้น เราก็จะอยู่ในโลกของความเป็น autonomous เราจะมีหุ่นยนต์เข้ามาทำงานแทนที่หลากหลายเรื่อง และสุดท้ายจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ Green ในเรื่องของ Climate Tech ที่อาจจะไปอยู่ทั้งในอวกาศเองก็ตาม หรือมีนาโนเทคโนโลยีที่ทำให้เข้าถึง หลากหลายมากขึ้น เพราะฉะนั้น 3 อย่างนี้ก็จะเป็น 3 อย่างที่อยากให้ผู้ประกอบการได้เห็นภาพก่อน วันนี้ดูอาจจะเหมือนไกลตัว แต่ก็จะเป็นภาพที่เราจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันกำลังเข้ามาที่เกิดขึ้นนั้นสำหรับผู้ประกอบการเอง ผมอยากให้ทุกคนเตรียมพร้อมครับ อย่างน้อยวันนี้ได้รู้ว่าถ้าเราจะต้องเริ่มทำงานกับ AI เราจะต้องเตรียมตัวเรื่องอะไรบ้าง สิ่งที่ดีที่สุดเราจะต้องลงทุนกับพวกนี้นะครับ ถ้าเริ่มมีเทคโนโลยีที่เข้ามา เราจะลงทุนกับเทคโนโลยีเหล่านี้อย่างไร เริ่มที่จะลงทุน แต่สุดท้ายทั้งหมดเราต้องมีธรรมาภิบาลในการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ในทางที่ถูกต้องวันนี้เราคงเห็นว่าอย่าง Cyber Security เราอาจจะเห็นแก๊ง call center ที่โทรเข้ามาแล้วล่าสุดเป็นลักษณะแบบ AI Deepfake ที่อาจจะเป็น Deepfake ในเป็นญาติของคุณเป็นลูกของคุณโทรเข้ามา เพราะนั้นเราต้องใช้ AI เหล่านี้ให้ถูกธรรมาภิบาลที่สุด นะครับในขอสไลด์อีกถัดหน่อยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเรากำลังจะก้าวสู่ เทคโนโลยีทางด้าน SME มีอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมขอสไลด์โอเค อันนี้ ผมไม่ต้องไปไกลถึง 2030 เพราะเดี๋ยวกลัวพี่ๆจะใช้ไม่ทัน เพราะนั้นเราก็จะขอเทคโนโลยีที่เราจะใช้ในปี 2026 นี้เลย ที่ตอนนี้คืออยากให้เตรียมตัวอย่างยิ่งนะครับ อย่างแรก สิ่งที่ทุกคนจะต้องมีคือระบบบริหารจัดการธุรกิจของตัวเอง สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่ธุรกิจจะต้องมีพื้นฐาน ของการเก็บข้อมูลของการวิเคราะห์ตัวเลขทั้งหมด มันก็คือระบบบัญชี เป็นระบบบัญชีออนไลน์ ไม่ว่าวันนี้มันจะมีระบบยี่ห้อที่ชื่อ Peak ระบบ Flow Account นะครับ Express ต่างๆ ระบบเหล่านี้พี่กลับไปย้อนบริษัทตัวเองว่าวันนี้ พี่มีระบบเหล่านี้แล้วหรือยัง แน่นอนเราอาจจะจ้างระบบบัญชี แต่พี่เอง ในฐานะ SME จะต้องมีตัวเหล่านี้ที่เปิดดูได้ เพราะระบบเหล่านี้พี่สามารถเปิดเองดูตลอดดูยอดขายรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน ได้ตลอดเวลาเพื่อที่จะเช็คสุขภาพทางการเงินของบริษัทตัวเอง ระบบเหล่านี้เดี๋ยวนี้มี AI ที่จะเข้าไปถามได้เลยว่ายอดขายเดือนนี้เทียบกับเดือนปีที่แล้วเป็นอย่างไร ก็จะสามารถวิเคราะห์ตัวเลขออกมาให้ทันได้ ระบบเหล่านี้สามารถทำ e-tax invoice e-receipt และส่งให้สรรพากรต่อได้เลยทันที นี่คือสิ่งที่เราเห็นถึงความสะดวกสบายของการใช้ระบบบริหารจัดการธุรกิจนั้นเรื่องแรกนะครับ ว่าทุกธุรกิจจะต้องมีเรื่องนี้ เพราะถ้าคุณมีเรื่องนี้ดีเมื่อไหร่ก็ตาม การจะไปกู้ขอสินเชื่อไม่ว่าจากธนาคารใดก็จะทำงานได้อย่างง่าย มากๆขึ้น อ่ะอันดับที่2พี่ๆขายออนไลน์อยู่ สิ่งที่เราต้องมีคือง่ายๆฮะวันนี้พี่ๆไปครบทุก Marketplace หรือยัง ไป Lazada Shopee TikTok Shop หรือยัง นี่คือสิ่งที่ เราก็รู้ว่าถ้าไม่ไปมันก็คือไม่ได้ วันนี้สิ่งที่เราต้องทำมากที่สุดก็คือ เราสามารถเข้าไปอยู่ในทุกแพลตฟอร์ม แต่การเข้าไปอยู่ในทุกแพลตฟอร์ม เราเองก็จะต้องมีเว็บไซต์ร้านค้าหรือมี Line OA ของตัวเองเช่นเดียวกัน วันนี้ร้านค้าทุกร้านมี Line OA แล้วหรือยัง เรามีเว็บไซต์ที่เราเรียกว่า brand.com ซึ่งวันนี้อาจจะใช้ยี่ห้อชื่อ Wix ใช้ Shopify วันเดียวสามารถทำเว็บไซต์ได้เลยทันทีแล้วหรือยัง เพราะเราเองเราคงไม่อยากขายผ่านแพลตฟอร์มทุกๆรายการ แพลตฟอร์ม ใช้เฉพาะครั้งแรกที่ลูกค้าเราขายกับลูกค้าคนนั้น หลังจากที่เราขายเสร็จแล้ว เราจะดีดเขากลับมาที่ Line OA หรือมาที่เว็บไซต์ของตัวเอง แล้วถ้าเขามาซื้อครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ขอให้เขามาซื้อกับแพลตฟอร์มของเราเอง ที่เราอยู่บนของเราเองไม่ว่าจะเป็น Line OA หรือเว็บ เพราะไม่นั้นคุณก็จะเสียค่าธรรมเนียมให้กับเหล่าบรรดา Marketplace ตลอดไป นี่คือสิ่งที่อยากจะแนะนำพี่ๆ SME สำหรับพี่ๆ SME ที่มีหน้าร้าน เราก็จะมีระบบเขาเรียกว่า point of sale หรือระบบแคชเชียร์ที่มี ไม่ว่าวันนี้จะเป็นยี่ห้อ ถ้าเป็นร้านอาหารวงใน Food Story หรือจะเป็น Easy Restaurant หรือจะเป็น Store Hub เหล่านี้พี่มีแล้วหรือยัง ที่จะต้องใช้ระบบเหล่านี้ แต่ระบบเหล่านี้ คุณต้องใช้ความสามารถของระบบให้มากที่สุด จองโต๊ะได้ สามารถดูยอดขายได้ทันที สามารถดูต้นทุนได้ทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่อยากจะแนะนำวันนี้เข้ามาในร้านค้าคุณสามารถสแกนเมนู ซึ่งเมนูถือว่าเป็นต้นทุนสูงของร้านอาหาร และสามารถชำระเงินผ่านในไลน์ได้เลยหรือเปล่า วันนี้คือสิ่งที่อยากจะเชิญชวนให้พี่ๆเหล่า SME ได้ใช้ระบบอย่างนี้ให้ได้มากที่สุด ไปกระทั่งว่าวิธีการจัดงานและทีมวันนี้เราคงยังคุยงานกันผ่านไลน์อยู่ แต่ถ้าคุณมีระบบไม่ว่าจะเป็น Work Office นะครับ Google Workplace หรือใน Slack หรือใน Trello สามารถเช็คงานและตรวจสอบงานกับเพื่อนๆในพนักงานได้เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะเชิญชวนว่าบางทีเราต้องแยกไลน์ ระหว่างไลน์ทำงานกับไลน์ที่จะต้องคุยส่วนตัวให้ออกจากกันได้ไม่นั้นคุณจะทำงานสามารถได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สิ่งสำคัญสำหรับ SME ทุกวันสิ่งวันนี้ก็คือเรื่องของข้อมูล วันนี้เราเก็บข้อมูลจากลูกค้าได้มากน้อยขนาดไหน ไม่ว่าธุรกิจคุณจะเป็น B2C ที่คุณขายลูกค้าโดยตรง หรือจะเป็น B2B คุณก็สามารถเก็บข้อมูลลูกค้าได้ คุณรู้จักลูกค้ามากน้อยขนาดไหนคำว่ารู้จักลูกค้ามากน้อยนั่นคือวิธีของการลูกค้าสัมพันธ์ หรือเราเรียกว่า CRM ถ้าคุณรู้จักลูกค้าแล้ววันนี้เหมือนเดินไปที่ท็อปสามารถบอกเบอร์โทรได้ บอกปุ๊บสามารถวิเคราะห์ได้ สามารถที่นำเสนอ สิทธิประโยชน์ให้กับลูกค้าได้ นั่นคือสิ่งที่ดี แต่ต่อไปนี้ระบบแค่ CRM ไม่พอ เราต้องมีระบบที่เราเรียกว่า CDP หรือ Customer Data Platform ถ้าลูกค้ากับคุณหายไป 3 เดือน ไม่กลับมาซื้อ คุณจะมีระบบติดตามเขาไหม ส่งเข้าไปใน Line OA แล้วก็บอกหรือโทรเข้าไปหรือ SMS ไป เพื่อที่จะบอกว่ากลับมาเถอะ กลับมาใช้กับเรา วันนี้เรามีโปรโมชั่นสิทธิพิเศษให้ วันนี้เราทำแล้วหรือยัง เพราะนั้นเริ่มต้นขอให้ธุรกิจ SME มีข้อมูลมี Data เก็บ ข้อมูลกับลูกค้าทุกๆ คนให้ได้มากที่สุด และใช้ประโยชน์จาก ข้อมูลเหล่านี้เพื่อที่จะสานสัมพันธ์กับลูกค้าและจะขายกับลูกค้าต่อไป สุดท้ายใกล้ๆสุดท้ายแล้วเราเป็นเรื่องของการตลาด digital marketing วันนี้คุณทำเรื่องการตลาดทำเรื่อง influ platform คุณได้ใช้อินฟลูเอนเซอร์ไหมในการใช้แบบ micro influencer ในการช่วยการขยายทางธุรกิจของพวกเรา คุณได้ใช้แพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook Ad Line Ad นะครับหรือใช้ Even Canva ในการทำคอนเทนต์ต่างๆ เหล่านี้หรือใช้ AI ChatGPT ที่เกิดขึ้น เพื่อทำให้การเข้าถึงบริการกับคุณได้ขนาดไหน ไปกระทั่งว่าวันนี้เราใช้ AI มากน้อยขนาดไหน ผมแนะนำครับ ทุกธุรกิจอย่างน้อยต้องใช้ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือใช้ Gemini นะครับของ Google เองก็ตาม ซึ่งวันนี้ถือว่าแซง ChatGPT ไปเรียบร้อยแล้ว คุณได้ใช้มากน้อยขนาดไหน หรือธุรกิจที่ขายออนไลน์ วันนี้คุณได้ระบบจัดการมันขนาดไหน วันนี้มีระบบอย่าง Sort Out ไม่ว่าคุณจะขายทุกแพลตฟอร์ม สามารถรวม ทุกแพลตฟอร์มเข้ามาอยู่ที่เดียว คุณไม่ต้องไปนั่งบริหารแต่ละแพลตฟอร์ม คุณได้ใช้แล้วหรือยัง สุดท้ายวันนี้คงจะไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้ฮะ พอเราอยู่ใน symposium ของธนาคารแห่งประเทศไทย คือระบบการชำระเงิน วันนี้ ในธุรกิจของคุณ ได้พัฒนาเรื่องการระบบการชำระเงินแล้วหรือยัง ผมมั่นใจทุกๆ คนก็คงได้ใช้พร้อมเพย์ในการ QR ในการรับ วันนี้หลากหลายร้านก็ยังใช้ลักษณะให้เสร็จถ่ายรูป ให้ QR เสร็จแล้วก็ถ่ายรูป ถ้าพี่ๆเห็น แต่วันนี้จริง ๆ แล้วไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ใน POS ในระบบแคชเชียร์คุณสามารถคีย์และให้เขาสามารถ สแกน QR ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยทันที หรือให้น้องๆที่เดินไปเก็บตังค์ที่โต๊ะ เวลาสแกนเสร็จแล้วคุณได้ยินเสียงหลังร้านบอกว่าชำระเงินแล้ว 220 บาท คุณก็ไม่ต้องกลับไปนั่งเช็คว่าโอนแล้วหรือยัง ลักษณะแบบนี้ที่เกิดขึ้น คุณทำแล้วหรือยัง หรือไม่ว่าก็จะเป็นระบบบริหารเรื่องของการรับด้วยบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตที่เกิดขึ้น ผมในฐานะที่เคยทำบัตรเครดิตมาก่อน ก็เลยบอกว่า เป็น opportunity ของหลากหลาย ร้านค้าที่ควรจะต้องรับบัตรเครดิต ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตไทยหรือบัตรเครดิตต่างชาติ เพราะมันจะช่วยสร้างโอกาสยอดขายให้ได้มากกว่าต้นทุนที่คุณจะต้องเสียให้ธนาคาร 2-3%อีก เพราะลูกค้าต่างประเทศยินดีที่จะชำระด้วยบริการของบัตรเครดิตมาก ๆ เหล่านี้คุณเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะมาและเกิดขึ้นในอีกไม่นานที่เราจะได้เห็นในเรื่องของระบบการชำระเงิน ไม่ว่าในอนาคตต่อไป เราอาจจะมีสกุลดิจิทัลที่เกิดขึ้น เราก็จะต้องเตรียมพร้อมของเรื่องนี้ให้ได้ครับ และนี่คือ ทั้งหมดของเทคโนโลยี ที่ SME จะต้องเตรียมทั้งหมด วันนี้ผมก็เลยได้ขอสรุปให้พี่ๆนะครับว่า Megatrend 2030 มี 3 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเรื่องของ AI Biotech Quantum คือเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 คือเรื่อง Autonomous กับ 6G และเรื่องที่ 3 คือเรื่องของ Climate Tech ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับต่อไปนี้ในเรื่องของนาโนที่เดี๋ยววิทยากรท่านถัดไปจะมาเล่าให้ฟัง สุดท้าย ทั้ง 6 เทคโนโลยีที่ SME จะต้องใช้ ผมอยากให้พี่ๆได้เตรียมพร้อม อย่างน้อยวันนี้ได้กลับไปศึกษาเอาจากสไลด์นี้เข้าไปดู แล้วหลังจากนั้น 2026 พี่ๆ ก็จะอยากให้พี่ๆ ทาง SME ทางผู้ประกอบการภาคเหนือได้ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการอัปเดตในเรื่องของเทคโนโลยีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณแซมเป็นอย่างสูงนะคะ ในระหว่างนี้เราจะมีคำถามนะคะ จากทางผู้ชมเดี๋ยวจะขอท่าน ทางบ้านหรือว่าทางที่อยู่ในงานนี้นะคะ สแกน QR code เพื่อสอบถามไปอย่างคุณแซมนะคะ ว่ามีข้อสงสัยประการใดบ้างนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณแซมบรรยายไป แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณแซมอย่างมากนะคะ ที่มาให้ความรู้ในวันนี้แล้วก็ถ่ายทอด megatrend ที่น่าสนใจรวมถึงเครื่องมือนะคะสำหรับ SME ในการนำไปใช้ปรับตัวค่ะ ค่ะคำถามแรกที่เข้ามานะคะคำถามนี้ถามว่า สำหรับ SME ที่มีงบประมาณอย่างจำกัดอะค่ะจะมีเครื่องมือทางการเงินหรือเครื่องมืออะไรให้ SME เพื่อใช้ลงทุนให้เกิดประโยชน์แล้วก็คุ้มค่าที่สุดค่ะ
ได้ แน่นอนทุก SME เราไม่ว่าจะเป็น SME หรือเล็กกลางใหญ่เนี่ยแน่นอนทุกที่ก็ต้องมีงบจำกัดนะครับ แต่ต้องบอกว่า SME ไม่ต้องกลัวเรื่องพวกนี้ ลักษณะวันนี้เราเห็นในเรื่องของ สิ่ง 6 อย่างที่ผม present ไปเนี่ย ถ้าใช้ของไทยวันนี้ ถูกมาก จริงๆ ตกเดือนละ1,000กว่าบาท อย่างเทคโนโลยี PEAK ที่บอกหรือ POS ที่บอกเนี่ย1,000 2,000 หรือบางที่ต่ำกว่าพันต่อเดือนด้วยซ้ำนะครับ วิธีคิดความว่าคุ้มไม่คุ้มก็คือ สมมุติเราใช้เทคโนโลยีเรื่องของบริหารตัวธุรกิจอย่าง PEAK เนี่ย จะช่วยลดคนในออฟฟิศไปได้อย่างน้อย 1-2 คน สมมติ 1-2 คนเราจ้างเงินเดือนมา 15,000ถึง20,000 แต่เราจ่ายแค่เดือนละ10,000บาทเดือนละ1,000บาท ทั้งปีมันอาจจะอยู่แค่12,000แต่เราต้องจ้างพนักงานอย่างน้อยคีย์ข้อมูลอีกตั้ง 2 คน 1-2 คนมันก็ 24,000ละเพราะนั้น 24,000ถึง 30,000 บาท เพราะนั้นลักษณะแบบนี้ วิธีคิดง่ายๆครับ ถ้าเราเอามาแทนคนได้ แน่นอนสิ่งที่เราเห็นก็คือคุ้มมากที่สุด เงินเดือนอย่าไปคำนวณแค่15,000เพราะจริงๆ แล้วมันมีต้นทุนอย่างอื่น ไม่ว่าจะส่งประกันสังคม หรือค่าบริหารเวลากับน้อง เราต้องนั่งวันหนึ่งเราต้องนั่งคุยกับน้องอีกเท่าไหร่ ต้องสอนงานเท่าไหร่ เอาเวลาเหล่านี้ไปให้เทคโนโลยีช่วย เพราะนั้น บอกได้เลยครับว่าเทคโนโลยีทางด้าน การเงินทั้งหลาย สิ่งที่ SME ต้องใช้มีราคาที่คุ้มกว่าสิ่งที่เราจะต้องไปจ้างคนในอนาคตได้ วันนี้ครับเทรนด์ในสหรัฐอเมริกา มันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้ว บริษัทจะเริ่มปรับตัวโดยการใช้ AI แทนคนมากขึ้นเรื่อยๆ ในล่าสุดก็คือมีบริษัทหลายบริษัทที่ซื้ออีกบริษัทหนึ่งเข้าไปแล้วมองแล้วว่าจะเติบโตได้ดี ซื้อเสร็จปุ๊บ ก็เอาคนออกและใช้ AI เข้าไปแทน พอบริษัทเติบโตเสร็จปุ๊บ ก็ขายบริษัทนี้ออกไปเลยในราคาที่สูงขึ้น นี่คือเทรนด์ในสหรัฐอเมริกาที่กำลังเข้ามา เพราะมองเห็นแล้วว่าเรา AI เทคโนโลยีสามารถเอามาทำงานแทนคนได้ครับ
ขอบคุณคุณแซมมากนะคะ แต่ด้วยความ